สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง เรื่องสยอง สิบสอง ค่ำสำหรับวันนี้มาทำความรู้จักกับผีนางพยาบาลตนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าซุเตเงโซะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ ผีนางพยาบาลหรือซุเตเงโซะเป็นผีที่โด่งดังมากและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งของประเทศอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด ชาวอินโดนีเซียทุกคนแทบจะรู้จัก หรือต้องเคยได้ยินเรื่องเล่าสุดสะพรึงของผีตนนี้ ทั้งที่จริงแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นแค่ตำนานที่เล่ากันสนุกๆ หรือมันเป็นเรื่องจริง แต่มีคนยืนยันว่าเคยเจอผีตัวนี้แบบจังๆมาแล้วนั่นเอง ตามตำนานสยองเล่าว่าผีนางพยาบาลตนนี้เป็นผีแม่ชีที่ทำงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองจาการ์ตา คืนหนึ่งขณะที่ไปเข้าเวรกะดึก เธอถูกหมอใจโหดคนหนึ่งฆ่าตายอย่างทารุณ โดยที่ขาของเธอมีรอยทุบตีจนหักทั้งสองข้าง ซึ่งมีคนคาดเดาว่าคนทำร้ายแบบนี้เพื่อไม่ให้เธอหนี หลังจากนั้นเธอเลยกลายเป็นวิญญาณที่แค้นที่สิงสู่อยู่ในโรงพยาบาล คอยหลอกหลอนทั้งหมอและคนไข้ จนทุกคนพากันหวาดผวา ไม่อยากจะมาโรงพยาบาลนี้อีกนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีอีกตำนานที่เล่ากันปากต่อปากบนเกาะชวาของอินโดนีเซีย เป็นเรื่องของผีนางพยาบาลสาวเหมือนกัน แต่ผีตัวนี้ชื่อว่าโนละ เธอมีหน้าตาสวยมาก เป็นพยาบาลรับจ้าง ดูแลคนป่วยตามบ้าน แต่วันหนึ่ง เธอเกิดพลาดพลั้งฆ่าคนไข้ที่ตัวเองดูแล และถูกชาวบ้านจับรุมทำร้ายจนตาย ด้วยความโกรธแค้น เธอจึงกลายเป็นผีอาฆาต คอยหลอกหลอนคนในละแวกนั้นมาเรื่อยมา แต่คนท้องถิ่นเชื่อว่า วิญญาณของเธอมีฤทธิ์เดชมาก เพราะว่าเธอเป็นแม่มดนั่นเอง ว่ากันว่าผีอาฆาตตนนี้จะปรากฏตัวในชุดพยาบาลเปื้อนเลือด ผมยาวสยาย ปิดบังใบหน้าอันเน่าเฟะ คลานไปบนพื้นทางเดิน เพราะตายในสภาพขาหัก เรียกได้ว่าน่าขนลุกสุดๆ แต่ถ้าใครนึกภาพไม่ออก ลองไปหาภาพยนตร์มาดู พอปัจจุบันก็มีคนเอาตำนานเรื่องนี้ไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยเช่นกัน แล้วถ้าจะให้ดี ควรจะเปิดเรื่องนี้ตอนกลางคืนด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับผีนางพยาบาล สองตำนานจากประเทศอินโดนีเซียนั่นเองครับ หากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ